สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่น pick a card กันนะคะในหัวข้อ สเต็ปต่อไปในความสัมพันธ์ของเราคืออะไรนะคะ เช่นเดิมค่ะ ก็กองที่หนึ่งนะคะจะเป็นเหรียญบาทเล็ก กองที่สองนะคะเป็นเหรียญห้า กองที่สามเป็นเหรียญสิบนะคะ อยากให้ใช้พลังของแรงดึงดูดนะคะว่า กองไหนนะคะที่มันดึงดูดเรานะคะ ก็ขอให้เลือกกองนั้นนะ และขอแจ้งว่าการดูดวง pick a card เนี่ย มันเป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าใครสนใจจะดูแบบ ส่วนตัวเดี๋ยวทักไลน์มานะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ สเต็ปต่อไปในความสัมพันธ์ของเราคืออะไรนะคะ อันนี้หมออธิษฐานขอหยิบไพ่แทนลูกดวงแล้วนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เก้าเหรียญนะคะ ใบที่สอง เด็กถือถ้วยนะคะ ใบที่สาม สามไม้เท้า ใบที่สี่ สามถ้วย ใบที่ห้านะคะ สองเหรียญค่ะ ใบที่หกนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ Eight of Wands นะคะก็คือหนึ่งไม้เท้า ใบที่แปด The Strength นะคะ ใบที่เก้า สามเหรียญ ใบที่สิบนะคะ Wheel of Fortune นะคะ สเต็ปต่อไปในความสัมพันธ์ของเราคืออะไรสำหรับกองที่หนึ่งนะคะ มันก็คือการร่วมลงทุน ลงแรงทำงานด้วยกันนะคะ คือการเข้ามามีหุ้นส่วนค่ะ อาจจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนการงานนะคะแล้วก็ เป็นการเริ่มต้น ทำกิจการใหม่ๆด้วยกัน นะคะ ด้วยการ อาจจะเป็นลงทุนในด้าน ทั่วไปหรือไม่ก็เป็นเซลล์กินคอมมิชชั่นใช้ปากในการทำงานใช้การเจรจานะคะถึงจะได้เงินทองมา อันนี้แสดงว่าเราน่าจะอยู่ในในโซนที่ โอเคแล้วคือเขาเริ่มมองเห็นเราแล้วแหละว่าเราโอเคเพราะเราเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะเราเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคนนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะทำงานอะไรก็การที่เริ่มสร้างสรรค์เนี่ยค่อนข้างไปได้ดีมันก็เลยทำให้เขามองเห็นเราก่อนคนอื่นนะคะ ก็ทุกอย่างเราสามารถ control ได้นะคะ ริเริ่มการริเริ่มการทำงานเราก็จะสำเร็จนะคะเพราะว่าเราได้หนึ่งไม้เท้าเนี่ยทำอะไรก็จะเป็นคนค่อนข้างละเอียดแล้วก็เป็นมือหนึ่งนะคะเป็นอันดับหนึ่งของสายงานนั้นนะคะเขาถึงมองเห็นในตัวเรานะคะ ก็อาจจะพัฒนาไปในเรื่องการงานด้วยเป็นหุ้นส่วน ธุรกิจด้วยเป็นหุ้นส่วนชีวิตด้วยนะคะเป็นไปได้อย่างสูงเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกองที่สองกันนะคะ กองที่สองจะคืออะไรนะคะสเต็ปต่อไปในความสัมพันธ์ของเราสำหรับกองที่สองคืออะไรนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ The Moon นะคะ ใบที่สองเป็นสี่ถ้วย ใบที่สามเป็นเจ็ดเหรียญนะคะใบที่สี่เป็น Justice ค่ะใบที่ห้าเป็นอัศวินถือเหรียญนะคะใบที่หกนะคะเป็น Queen ถือดาบ ใบที่เจ็ดนะคะเป็น The Magician ใบที่แปดเป็นสี่ไม้เท้าใบที่เก้าเป็น The Emperor นะคะแล้วก็ใบที่สิบเป็นสอง ไม้เท้านะคะ คือเขาก็กำลังรอคนที่จะมาลงทุนร่วมหุ้นในธุรกิจเพื่อที่จะได้มีการตั้งตัวนะคะ เนื่องจาก เดิมชีวิตเดิมของเขาเนี่ยอาจจะมีความกังวล มีความไม่แน่ใจไอ้สิ่งที่เขาอยากได้มักจะไม่ค่อยได้นะคะ เขาก็เลยกำลังมองหา คนที่ ไปกันได้ในเรื่องการทำงานเรื่องธุรกิจนะคะ สเต็ปต่อไป แล้วก็การได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ การทำอะไรในอาชีพที่สองนะคะ อาจจะแบบ มีอาชีพมีงานประจำกันอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะหาอะไรทำเพิ่ม เขาก็อาจจะมองเราเป็นสเต็ปต่อไปนะคะ ด้วยความที่ เอ่อเขาก็ ค่อนข้างมีความเป็นผู้นำ และเราเราก็เช่นกันนะคะ เราเราก็โอเคในในสถานการณ์อย่างนี้เขาก็เลยมองหาเราเป็นคนแรกนะคะ ยังไงก็ตั้งใจทำงานนะคะ อาจจะมีการดำเนินเรื่องเอกสารเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ ในการดำเนินธุรกิจก็ขอให้ลอง ลองเอ่อ รอคอยนะคะ แล้วถามเขาก็ได้ว่า เออสนใจกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยในการลงทุนร่วมหุ้นร่วมแรงการทำอะไรบางอย่างทำธุรกิจเล็กๆขึ้นมานะคะ มีการลงทุนมีการอาจจะไปค้าขายออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ยังไงก็จบกองที่สองก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกองที่สามนะ ใบที่หนึ่งนะคะเก้าไม้เท้า ใบที่สองนะคะสามถ้วย ใบที่สามสิบเหรียญสิบไม้เท้านะคะ ใบที่สี่ควีนดาบ ใบที่ห้าเก้าเหรียญ ใบที่หก คิงเหรียญนะคะ ใบที่เจ็ดห้าเหรียญ ใบที่แปดสิบถ้วยนะคะ ใบที่เก้า แปด ถ้วย แล้วก็ใบที่สิบนะคะเป็นอัศวินถือถ้วยนะคะด้วยการทำงาน สถานการณ์ที่มันยังไม่ค่อยนิ่งนะ มันก็อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงได้ก็คืออาจจะมีการโยกย้ายบ้างหนึ่งอาจจะมีการหรือว่างานที่เราทำอยู่เนี่ย มันความรับผิดชอบมันเยอะไปมันอาจจะทำให้มีการ มีความเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยคืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่ทำงานหรือไม่ก็ เดินทางไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศไปเลยนะคะแต่เขาคนนี้ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ โอเคกับเราในส่วนหนึ่งนะคะก็คือว่าเขาก็ยังเป็นเป็นคนดีๆสำหรับเราแหละที่จะ ลงทุนลงแรงหรือไม่ก็ มีชีวิตอยู่ร่วมกันได้ประมาณนี้นะคะแต่ว่าเอาจริงๆถ้า step ต่อไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่งนะสำหรับไพ่ชุดที่สามมันมีโอกาสเหมือนกันนะคะที่จะเป็นไปได้แต่มันยังคงต้อง ต้องนิ่งแล้วก็ ค่อยๆก้าวไปด้วยกันมากกว่าด้วยอุปสรรคในเรื่องการงานมันก็ยังมีอยู่นะคะสเต็ปต่อไปมันอาจจะค่อนข้างยาก มันสถานการณ์ไม่นิ่งงานอาจจะต้องมีการโยกย้ายจะต้องเปลี่ยนที่อยู่นู้นนี่นั่นนะคะมันก็เลยทำให้ ทำให้เอ่อสเต็ปต่อไปของเราเนี่ยอาจจะต้องค่อนข้างช้านิดนึงนะเรื่องเงินเรื่องทองก็เหมือนกันนะคะมันก็มี อะไรที่ยังต้องต้องหมุนต้องใช้ต้องปรับเปลี่ยนกันอีกเยอะเลยนะคะยังไงก็ขอให้ใจเย็นนะคะ ยังไงขอจบ pick a card ในหัวข้อ step ต่อไปในความสัมพันธ์ของเราคืออะไรนะคะยังไงขอบพระคุณมากนะคะรอดูคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ